สวัสดีค่ะ สวัสดีเสาร์วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมื้อนี้ทักทายอยู่ทางทุ่งนาเลยนะคุณครูก็ได้เพราะว่าออกมามันมีแสงแดดในจักหน่อยกับบรรยากาศมันก็สิดีดีเพื่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวเดได้มาเบิงมาชมบรรยากาศท้องทุ่ง <laughs> พากะทิมาเดินเล่นแล้วก็บอกถึงมื้อนี้ทางสกลนคร จะมีการรำนะคะรำแห่ปราสาทผึ้งนะคะแห่ขึ้นไปใส่จากไอ้ประตูเมืองสกลนคร <coughs> นะคะแห่ขึ้นไปที่ศูนย์ราชการนะคะวัดนั้นวัดนี้อุ้ยมาเบิงด้วยค่ะเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนี่เข้ามามามาชื่นมาชมนะคะม่วนงามนะคะทั้งม่วนทั้งงามกับภาวนาใหญ่ฝนตกเด้อบุญนี่ก็ชื่อน่าจะโชคดีเพราะแดดแจ้งแว้งมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มาเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะใกล้ๆโรงเรียนของคุณครูนี่แหละเอาบาดนี้หมู่บ้านนี่ไปเบิงเนาะเห็นคลิปสั่นของทางช่องหลายๆช่องเพิ่นลงมาเห็นน้องมานะกับน้องฮักแพงเพิ่นมาฟ้อนเกี่ยวกันปิดเสียงไว้แต่ว่าคุณครูเบิ่งท่าทางสายตาการออดอ้อนแล้วจังใดจังใดก็ต้องม่วนนะคะเพราะว่าเฮาเชียร์เฮาลุ้นอยู่ว่าสองคู่ขวัญหมอลำหน่อยตัวนี้นะสิเป็นแบบใดก็น่าจะอ่าถูกอกถูกใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในนั้นก็ร่วมถึงตัวของคุณครูนำเช่นเดียวกันแล้วก็เห็นศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านทั้งเป็นน้องเอกชนวารินนะคะน้องหยังก็อาบอกที่เพิ่นมาใหม่ต่างๆเฮาก็จะมีความรู้สึกว่าเพิ่นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบใดถามก็บ่มีไผบอก <laughs> ก็ตื่นเต้นพอถ้าเบิ่งถ้าลุ้นถ้าชมแล้วก็ต้องเบิ่งในกลุ่มปิดได้เพราะว่าเป็นการเปิดตัวต้องต้องอยากเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดนะคะกลุ่มปิดนี่ล่ะหลายๆคนหลายๆท่านก็เออถ้ารอถ้าเฝ้าติดตามให้กำลังใจนะคะคุณครูก็อยากรู้คือกันว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยในฤดูกาลใหม่เนี่ยอ่าเพิ่นได้รับบทบาทหยังดังปังแบบใดก็ให้กำลังใจนะคะหนึ่งกำลังใจในการที่จะไปให้มาไล่ด้านหน้าเวทีหรือว่าออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือได้ทำมาหากินได้ซื้อชุดหล่อๆได้กินได้อยู่นะคะในฐานะของครอบครัวเพิ่นนะคะหมู่บ้านนี่ก็เห็นอย่างอุ้งอิงนี่เพิ่นก็มีรถคันใหม่บ้านเนาะเห็นบ่สมัยตะกี้เพิ่นยังอยู่ทุกข์ยากลำบากคู่มือนี่เพิ่นเป็นคนรวยและได้ดีใจนำเพิ่นเฮาก็ยังคือเก่าเด้ <laughs> พ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคือเก่าหากินหาอยู่หาหยังคือเก่าดอกก็คือบุญวาสนาแต่ละคนเฮาก็บ่ได้อิจฉาผู้ใดดอกนั่นถือว่าเพิ่นก็มีบุญมีวาสนาของไผของเฮาเนาะอย่างคุณครูกับบุญวาสนาของคุณครูก็คือเอ้าได้เป็นคุณครูจังซี่นะคะมีมีเงินเดือนมีหยังใช้จังซี่นะคะก็ถือว่าเป็นวาสนาของไผของเฮาเฮาก็เฮ็ดไปตามเฮานี่แหละนะคะแต่ว่าจะถว่าเบิ่งโชคลาภนะก็คือบุญเก่า <laughs> บุญเก่าที่สะสมมาเป็นแบบใดเอาโชคดีโชคดีนะคะทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเดินทางไปทำงานบรรยากาศฝนจะสกลนครกับมันเห็นแดดแล้วอุ้ยหน้าตาให้แจ้งแวงเลยคุณครูก็ได้นะคะโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มื้อนี้บ่คือมื้อเก่า หนุ่มผู้พานบ้านเฮากะสิฝัน สิไปลำฟ้าดังหมอลำใหญ่ ให้แม่ได้กินได้ใช้ทุกวัน ปาดเหงื่อกลางแดดฮ้อนฮ้อนบ่หวั่นใจแม้ทางสิไกล ใจก็ยังมั่นคงเสมอ ขอเพียงเธออยู่เคียงใจ ตายเอ๋ยสาวร้อยเอ็ดก็มีฝัน อยากยืนอยู่บนเวทีคือกันเฮ็ดงานหนัก ก็บ่ย้านก็ลำให้คนม่วนซื่นทุกวัน สู้ไปนำหัวใจอีสานกตัญญูต่อพ่อแม่เสมอ ลำให้ดีมีคุณค่า เพื่อบ้านเฮาและเพื่อเธอ สองเฮา มาพอกันที่ปลายเวที เสียงแคนพิณนี้คือโชคชะตา หัวใจ มุ่นมุ่นบ่สิ้นศรัทธา สิลำด้วยน้ำตาแห่งความมุ่งมั่นลำบ่แม่นแค่เสียงหวานแต่คือสื่อใจที่จริงใจแท้ จากหนุ่มผู้พานสิลำแท้แน่คำฮักแม่พ่อบ่เคยลืม แม้นเฮา บ่มีชื่อเสียงคือใคร แต่หัวใจบ่แพ้ไผเลยจ้า สิลำให้หมดให้สุดฟ้า คือหมอลำลูกสาวบ้านนาแท้แท้แท้ เสียงพิณดังจางๆฮักบ่ยังฝันก็ยังฮ้องหา เฮาสิร่วมแห่งใจ สู้ไปจนสุดปลายฟ้า หนุ่มสกลสาวร้อยเอ็ดบ่ย่านเหน็ดบ่ย่านลา สืบทอดศิลป์หมอลำอีสานบ้าน เฮาเด้อจ้า กลางคืนที่ดาวไม่เคยหลับตา เหมือนใจฉันที่เฝ้ามองหาเธอเสมอ แม้ว่าเราอยู่ไกลแสนไกล แต่รักของฉันไม่เคยจะหายไป อยู่ตรงนี้ยังคิดถึงเธอทุกนาที แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันยังเป็นของเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน แม้เธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ ในวันที่ลมหนาวพัดแรง ก็ยังส่งใจให้เธออุ่นทุกคืน ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยแค่ไหน โปรดรู้ไว้ว่าฉันเป็นห่วง จากตรงนี้อยู่ตรงนี้ยังคิดถึงเธอทุกนาที แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันยังเป็นของเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน แม้เธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ หากเธอหลงทาง หากใจเธอไหว แค่หลับตา จะเห็นฉันอยู่ข้างใน ทุกคำสัญญา ฉันยังเก็บไว้จะรอเธอกลับมา ด้วยใจที่มั่นคงอยู่ตรงนี้ยังรักเธอหมดหัวใจ แม้คืนวันจะพาเราไกลออกไป หัวใจฉันจะมีแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหนก็รู้ไว้ฉันยังอยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอ